สบายดีพี่น้อง แม่หมอนสิตำแจ่วกะปิเด้อพี่น้องเด้อ ตำแจ่วกะปิกินกับลวกผัก
หน่อไม้ต้มพี่น้อง
ต้ม แล้วก็หน่อข่า
แล้วก็หน่อข่าพร้อมพี่น้อง ลวกผักบ้วงพี่น้อง
ลวกผักบ้วงพี่น้องเอ้ย ลวกผักบ้วงนะ กินกับแจ่วกะปิ ปี้งซี้นแห้งกับปี้งปลาทู
ต้มผักบ้วงพี่น้อง ต้มหน่อไม้ไล่ แล้วก็หัวข่าพี่น้อง แล้วก็ปี้งซี้นแห้ง แล้วก็ปลาทูพี่น้อง แล้วก็แจ่วกะปิ มาแซ่บๆ กันพี่น้องเด้อ
สบายดี ยามมื้อแลงพี่น้องเอ้ย กินข้าวนำกันเด้อ มาทุกผู้ทุกคนเด้อ ทางไกลทางใกล้มา
สบายดีพี่น้อง
ข้าวนำกัน
กินข้าวตอนแลงกันพี่น้องเด้อ
เอฟซีที่ฮักแพงเมิดทุกคน กินข้าวกับอัน นึ่งหน่อข่า แล้วก็ต้มหน่อไม้ไล่ แล้วลวกผักบ้วงพี่น้อง แล้วก็แจ่วกะปิ ปิ้งซี้นแห้ง
ปิ้งปลาทูพร้อม
ปิ้งปลาทู มาเด้อ กินข้าวนำกันเด้อ สลีเอ้ย กินข้าวนำเอื้อยเด้อล่ะเด้อ ตุ๊กตา กินข้าวนำแม่ลูกเด้อ แล้วก็อันปุ๊ด กินข้าวนำแม่เด้อ ตะเตี้ย แล้วก็เอื้อยพิน น้องเล็ก น้องมิกกี้ วางต้นมาเด้อเฮ้ย ทำกันเด้อ แล้วก็หลายๆ คนบ่จื่อซื่อเนาะ <laughs> จื่อซื่อ มา มา เคน เพื่อนรัก มาเด้อเฮ้ย <laughs> แล้วก็คนหนึ่งเนาะ ยังลืมซื่อเลย มาเด้อเพื่อนๆ ทุกคนมาเด้อ กินข้าวนำกันเด้อเฮ้ย อาหารบ้านเฮา นึ่งหน่อข่า หน่อไม้ต้ม ลวกผักบ้วง แจ่วกะปิ แซ่บหลายพี่น้อง นอนบ่หลับก็เลยเอาผักบ้วงมากินลองเบิ่ง เพิ่นว่ากินผักบ้วงนอนหลับดีเพิ่นว่า
แม่นใช่ป่ะแม่
นอนหลับดีเพิ่นว่ากินผักบ้วงนะ ซื้อมากินลองเบิ่ง บ่แพงดอก 10 บาท 3,000 กีบพี่น้อง เพิ่นว่ากินผักบ้วงนอนหลับดี เลยกินลองเบิ่ง
ผักมันขมเนาะ
มันไม่ขมนะ นัวนะ แซ่บเด้ ผักบ่วงแซ่บ ไปลวกใส่เกลือใส่แป้งนัวแซ่บลูก กินแล้วนอนหลับดี กินข้าวก่อนเด้อ อย่าฟ้าวเต็งมาเด้อ ต้มหน่อไม้ไล่ก็แซ่บนัวพี่น้อง ต้มใส่เกลือใส่แป้งนัว งาเจ้าอยากแท้ ผักบ่วงอยากเด้ เว้าสู่ฟังว่า ลวกผักบ่วง เออ อยากเด้ แบบนั้น
ตาสิเอาเข้าปากให้แล้วว่า
<laughs> นี่อ้าปากขาว <laughs> มาเอาพินมากิน แซ่บ ผักบ่วง จะมักผักบ่วง ที่อ้าปากขาว มักแท้ กินนั่นนี่แหละวิตามิน มีวิตามิน พ่อแม่เฮาก็พากินแนวนี้แต่ก่อนก็ได้ ความทุกข์ความยากพี่น้องเอ้ย ตะกี้ เก็บผักมาลวก ทุกมื้อนี่ก็ทุกข์คือกันดอก บ่แม่นว่าบ่ทุกข์ดอก คือกัน ตอนพื้นตะกี้ ไปขุดแมงจุจีเนาะ หานา แมงจุจีขี้งัวขี้ควาย ขุดมาแล้วก็ขั่ว ตำป่น ตำป่นกินกับลวกผัก แซ่บ ไปก้านตั๊กแตนมากับป่น
แซ่บอีกแล้ววะ
แซ่บ บ่ป่นก็บ่พอกิน หลายเด้ หลายคน แม่ได้ลูกหลายคนเนาะ ป่นในหยังก็ป่นเนาะ กะปูมาก็ป่น ป่นกะปู คันขุดได้หลายๆ ก็มาตำเอิกมัน เอิกตำอ่องแล้วก็มาปั้นเอาแต่น้ำมัน กะปูมาปั้นเอาแต่น้ำมันพี่น้อง แล้วก็มาอุมาขั่วใส่ผักหอมบัวหอมหยัง หัวไชโป๊ก สิงไค ไอ้ตู่ อุ กันข้าวขั่วไข่นี่แซ่บ
มันในปูยามนั้น
ยามเดือน 11 12 มันน่ะปูอะ ยังก็แซ่บเบิดหลายๆ คนเนาะ ญาติกันกินพึบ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  แม่ได้ลูกหลาย ไปพ่อกันกิน หน่อข่า ดอกข่า เอามานึ่ง ดอกข่าเอามานึ่ง กินผักนะ สิ้นไผก็บ่อยาก กินแล้วนี่แซ่บอิ่ม กินผัก มันบ่ปี้งปลาทู เขาว่ามันในปลาทูซื้อสุดเนี่ย โล 20,000 โล 80 บาท เฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่ แต่เว็นก็เป็นบ่เว็น ค่ำ เราเฮ็ดแต่เว็นก็บ่เว็น ค่ำคือเก่า ฮ้อนเอ้า เปลี่ยนอากาศ บ่สำบายนอนแอมเบิดมื้อพี่น้องเอ้ย เจ็บหัวปวดหัวมื้อนี้ ฮ้อนแฮง แดดตก แดดตก แดดนะ เปลี่ยนอากาศนะ คนก็บ่สำบาย ผักบวงก็มักไปเถอะนะ กินบ่หมดเข้าตู้เย็นแม่นเด้อ มื้อเช้ากินอีก ผักบวง วิตามิน เอาเรื่องนะ เรื่องนะ มันก็ได้อะ มันกินเตออยู่ มันตายหลายนาที เปลืองเงิน
คลิปนี้ก็จะลาไปก่อนนะพี่น้องเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องน้องพิงยายหมอนพี่น้องเด้อ บ๊ายบาย
คลิปนี้ก็แม่หมอนลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ช่องน้องพิงยายหมอนเด้อพี่น้องเด้อ บาย